วันนี้แก้ว สุพัน บอนไซ on the Rock วันนี้ หลังรดน้ำค่ะทุกคนมาชม ไม้ดอกสวยๆกันนะคะ ระหว่างที่รอคนเข้ามานะคะ รอสมาชิก <laughs> รอ FC เนี่ยจะบอกเลยนะว่าถ้าใครเข้ามาคนแรกเนี่ย คือแฟนพันธุ์แท้เลยนะ <laughs> คืออยากไลค์ก็ไลค์นะคะเอาล่ะวันนี้เอามาชมเอาเทคนิคการจัดรากดีๆ มาให้ทุกๆคนได้ชมกันนะคะ อันนี้เท่าที่เห็นนี่คือ เป็นหลินซามนะคะ เป็นหลินซามใบใหญ่นะคะ ใครๆบางหลาย ๆ คนเขาบอกว่าหลินซามเนี่ยมันจะมีใบใหญ่แล้วใบกลางแล้วก็ใบเล็กนะคะ เขาบอกว่าไม้ที่มีข้อถี่แล้วก็รายละเอียดได้ดีใบเล็กก็เป็นพวกหลินซามใบกลางและก็ใบเล็กนั่นเอง แต่ว่าพี่แก้วมีความรู้สึกว่า จริง ๆ แล้วใบใหญ่มันก็โอเคนะคะ ก็มีรายละเอียดได้อยู่เด้อและที่สำคัญก็คือว่า น้องเขาเนี่ยค่ะโตเร็วด้วยนะคะ อันนี้เรามาดูวันนี้ที่ตั้งหัวข้อไว้เลยก็คือเทคนิคการจัดรากนะคะ เทคนิคการจัดรากไม้ทรงต้น นะคะอย่างที่บอกนะคะว่า ไม้ทรงต้นเนี่ย1ต้องมีสะโพกเนาะ2ต้องมีราก ถ้ามีจำนวนรากเยอะแล้วแบบเนี้ย นะคะ ก็มาดูสะโพกด้วย รู้ไหมคะว่าทำไมสะโพกเขาถึงได้ผายขนาดนี้เทคนิคดีๆก็คือใช้แผ่นปูนนะคะ เป็นแผ่นปูนประมาณเนี้ย แล้วก็รองขึ้นมานะคะ เขาถึงได้มีสะโพกแบบนี้ อันนี้คือเป็นไม้กิ่งตอนนะคะ เป็นไม้กิ่งตอน ต้นนี้อายุก็น่าจะประมาณ 1 ปีนะคะ หลังจากที่จัดรากขึ้นมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเนี่ย อายุงานของเขาก็ 1 ปี สวัสดีค่ะ มีคนเข้ามาแล้ว 1 คนนะคะ สวัสดีค่ะ รายงานตัวให้พี่แก้ว ด้วยได้เปล่าว่าชื่ออะไรนะคะ เพราะว่า คือเวลาพี่แก้วไลฟ์สดเนี่ย <laughs> ก็ไม่มีการแจ้งใครล่วงหน้าเนาะ เดี๋ยวจะดูว่าเห็นไหมนะทุกคนเห็นไหมคะ ตรงนี้มีแผ่นปูนนะคะ แผ่นปูนที่มีลักษณะเป็นนูนๆนะ เป็นนูนๆเป็นหลังเต่าแบบนี้ ที่หลายๆคนดูเนี่ยว่า เอ๊ะ เขาทำกันยังไง ก็ทำแบบนี้นะคะ นั่นเองนะจ๊ะ นี่คือการจัดรากมาแล้ว 1 ปีนะคะเปรียบเทียบดูขนาดนะ นี่คือวิธีการจัดรากแบบทรงต้นเนาะ วันด้วยความขยัน <laughs> ด้วยความขยันขันแข็งของพี่แก้วนั่นเองนะคะ ก็จะตอนไม้ปีละกิ่ง 2 กิ่งนะคะ เมื่อ 2 ปีที่แล้วตอนไว้ 2 กิ่งก็คือกิ่งต้นนี้นะคะ เป็นหลินซาม จริงๆอะได้มานานมากแล้ว ได้มาประมาณ 4-5 ปีแล้วแหละ แล้วก็เพิ่งตอนนะคะ ก็มีตอนอยู่ 2 ต้นก็คือต้นนี้นะคะ พบว่ารากเยอะเนี่ยเห็นไหมคะ ก็เลยเอามาจัดรากทำเป็นทรงต้นซะงั้นนะคะเดี๋ยวตอนนี้กำลังทำขนาดอยู่นะจ๊ะ อันนี้อายุ 1 ขวบถัดมาเดี๋ยวจำขนาดไว้เห็นไหมว่ามันประมาณนี้นะ อีกต้นหนึ่งเอาไปเกาะหินค่ะ เพราะว่ารากเขามีจำนวนน้อยเส้น แต่ว่ามีความใหญ่โตนะคะ ก็เลยเอามาเกาะหิน อย่างที่หลาย ๆ คนก็ทราบดีอยู่นะคะ ว่าเดี๋ยวพี่แก้วถ้าว่างจะเอาคลิปมาเอาลิงก์มาแปะให้ดูว่าวิธีการจัดรากเมื่อปีที่แล้วเนี่ย พี่แก้วจัดยัง